ถือ นี่เกมนี้เราต้อง
ย่าไปพูดดีๆด้วยมันหนักอยู่นั่นมากแล้ว
อะไร ไหน เฮ้ย ทุกคนมันมาแล้วว่า ลุย เพื่อน มันตัวใหญ่มากเลย เร็ว จัดการเขา ได้มาหนึ่ง ทุกคนช่วยกัน วิ่งหนีก่อน เพื่อนว่าไงใช้ปืนคุณซันเซ็ตระวัง ทุกคนสู้ๆนี่
เฮ้ยเฮ้ย
อย่ามาสู้กับไอนะคะ
ไม่รู้ไหม ถ้าเราก็จะได้
จริงด้วยมีมันนี่
เหรียญกระดาวมา
วิ่งเลยทุกคน อย่าลืม
ไม่ ต้องวิ่งพอเราฆ่า เราก็จะได้เหรียญกระดาวมา
เฮ้ย จริงด้วย มีมันนี่อ่ะ พวกเราเก็บแล้ว <laughs> Hi ค่ะ everyone ค่ะ we are two streamer นะ Kitty Match ค่ะ with the Sunset 08 ค่ะ my buddy อ่ะ
ฉันลาดาวก่อน
Yo เฮ้ถ้าเกิดโดนยิงหรืออะไรเมื่อกี้นะคะ ในเกมเนี่ยเขาจะให้คุณขึ้นมาพักก่อนนะ เดี๋ยวดูคนอื่นเล่นก่อนแล้วกัน นี่พวกเราอยู่สูงมากๆเลย อันนี้เป็นด่าน Sprunki Survive ค่ะ ไหนคุณซันเซ็ตเล่นเก่งนะเลยนะ ยังไม่ตุยเย่เลย เอ๊ะ อันนี้เขามีอะไรให้เรา รอเข้าไฟถัดไปนะคะ นี่กำลังยืนรออยู่ อ้าวคุณซันเซ็ตมาเลยเร็ว
ไป
ไป ถือไม้เกี่ยวกับแล้ว พวกเราลุย
ลูกที่ลูก
เฮ้ยลุมเร็ว ลุมสปังกี้ทุกคน
เดี๋ยว
ให้คุณซันเซ็ต ฝึกการเก็บเงินนะคะ หรือว่ามันนี่ที่พื้นนั่นน่ะ อย่าลืมไปเก็บด้วยนะคุณซันเซ็ต
แม่ดีๆว่าจะสปักกี้เข้ามาดีๆไม่ได้
เอ๊ะ หรือว่ามีที่หลบเจ้าสปังกี้หรือเปล่า ตรงบ้านโกดังนั้นไหม
เอ้ย ไม่มีทางเลยครับ
โห สปังกี้ตัวใหญ่มากครับทุกคน
ถ้าหมามันตัวใหญ่แต่มันยังเข้าได้นะ
โอ้ มาแล้วไปเร็ว คุณซันเซ็ตอยู่ไหน มาคุณซันเซ็ตก่อน ทุกคนเข้าไปแอบเหรอ
แอบอยู่
เฮ้ย เพื่อนบอกว่ากระโดดแอบในนี้
ไม่ได้แอบ แต่เขาแคุณอยู่อะ เฮ้ย เฮ้ยโอเรน
นี่เขาแอบอะไรกันอะแอบด้วย
ค่ะ
ไปได้ไหมคุณซันเซ็ตอยู่ไหน
กำลังอยู่ตรงเขา
มาอยู่ก็ถอยมาถอยมา คุณซันเซ็ตถอยมา กำลังไปช่วย
จริงๆมันมีที่หลบนะแต่ หลบไม่ได้นะ
เก่งมาก
ก็คือมีของทองแหละก็
เฮ้ยทุกคนหนี
ก็มาตรงนี้เร็ว
ขึ้นมาข้างบนแล้วจะได้ป่ะ เฮ้ยเขากระโดดขึ้นได้ด้วยอ่ะ
แต่มันไม่ทำ
ทุกคน escape เฮ้ยคุณซันเซ็ตหนีดิมาทางไหนดี
เอ๊ะมีแผน
เรายิงแล้วถอยยิงแล้วถอยหรือเปล่า
ครับคุณแม่
ครับผม คุณซันเซ็ตช่วยหน่อยเร็ว
ของขวัญ
คุณซันเซ็ตช่วยคุณแม่เร็ว คุณซันเซ็ต เราก็ต้องสู้ เอ้ย
ไปแม่
วิ่งวิ่งหนีก่อนเร็วคุณซันเซ็ต
จะลืมเกี่ยวของขวัญด้วย เอ๊ะ
เดี๋ยวส
ของขวัญ
ิ นี่เนี่ยเจ้าตัวนี้ยังไม่ตายเลย เพื่อน อย่าลืมเก็บเงินด้วย นี่ I have money มอมอ and star ได้เต็มเลย
ว้า
เคลียร์เว็บด้วยทุกคน ยิง
เฮ้ยเฮ้ย เริ่มหันหลัง
โห
โอ้
ทุกคนหนี
นี่มันฝูงที่
ใช่นี่มัน
ว้า
สปังกี้ จำนวนมาก
สู้ไม่ไหวตาย
เอาไงเอาไง โหทุกคน นี่คือเจ้าสปังกี้อ่ะ เราต้องหันไปยิงยิงยิง
เก็บแป๊บ ยากเกิน
ว้า
ยากเกินเก็บแป๊บ
เอ๊มีใครจะมาเล่นสปังกี้ เกมนี้ก็ดุเดือดมากเลยนะคะ พวกเราขอตัวเปลี่ยนไปเกมอื่นก่อนนะ ต่อเนื่องเลยนะคะ
เอ๊ะ
ไปยังไงยังไง
เมื่อไรเก็บจะเลิก
เขาให้เราไปตามลูกศรน่ะ
มาแล้ว
เฮ้ยเราได้สปังกี้ skin มา เฮ้เป็นตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
นี่คุณดีบีเห็นคุณแม่เปล่าคุณแม่เป็นตัวนี้
เห็นนะ
มาตรงนี้คุณดีบี
แต่เราต้องออกไปแล้วนะ
ตรงไหนคะ
ตรงที่สปากี้มันเยอะ เออสู้สู้มันคือสปากี้
มาเลย
โอ้ย ได้เหรียญ
เอ๊ะ เอ๊ะพวกเราเป็น Sprunki
เข้า
เอ๊ะมาจาก My Farming 08 นะคะ เอ๊ะจึ๊บจึ๊บ นี่คือ Sprunki เต็มไปหมดเลย เฮ้ย ตัวนี้เป็นซอมบี้อ่ะ เอ๊ะ ถ้าใครไปร่วมกลุ่มกับเขาจะได้เป็นซอมบี้นะ โอเคไหม ทุกคน เริ่ม นี่เราอยู่ใน safe zone นะคะ
แล้วเราก็จะไปเรื่อง
เราก็ต้อง
จะมีบอกด้วยว่าเราฆ่าได้กี่ตัวแล้ว
ยิงยิง ถูกต้อง ทุกคนเริ่ม
มีฆ่าได้20แล้ว
เก่งมาก นี่คุณซันเซ็ตอยู่ข้างๆนะ เยอะ
22แล้ว
มาเร็ว
โอ้ยยาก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 เหมือนกันนะ
เฮ้ ไปดูกัน อันนี้เป็น Battle Zone นะคะ ช่วยกันยิงเจ้า Sprunki ค่ะ
คุณแม่ครับ
พวกเราอยู่ใน Sprunki Survive ครับผม
จะมีบอกด้วย
ครับว่าเราฆ่าไป12
นี่
13ตัวแล้ว หมายถึงว่าทีมเราทั้งหมดใช่ไหมครับ
แล้วก็ฆ่า
นี่ สนุกมากเลยนะคะ จึ๊บอะจึ๊บ เดี๋ยว คุณซันเซ็ตอยู่ทางนั้น เข้าไปช่วย โย่ อันนี้คือ safe zone นะ ข้างนอกคือ battle zone ค่ะ ให้ทุกคนช่วยจัดการทีค่ะ Yeah Hi my friend around the world ค่ะ คิดที่มาค่ะ with the Sunset Zero A นะคะ This game Roblox game นะ Sprunki Survive เราห้ามไปโดนตัวเจ้า Sprunki นะคะ
ถ้าโดนตาย
ต้องอยู่ห่างๆแล้วก็
เฮ้ย เฮ้ย
ยิงแบบนี้
เฮ้ย เฮ้ย คุณดีวางเข้ามาเลย
คุณดีบีวาร์ปเข้าไปในบ้านได้ไง
ได้แล้วดีบีเห็นกูคนแรกเลย เนี่ย
ไหน นี่ไงคุณดีบีมาแล้ว ดูพวกเราถือปืนดิ
คุณแม่ครับ
คุณดีบีมาโชว์ปืนหน่อยดิ
คุณแม่ครับ
ครับผม
จะไปตรงนี้นะ
ไหน เห็น
ได้
ไปดูไหม เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง เราเจอกล่องสมบัติแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว อะไร
แบบว่าตาแดงที่
เฮ้ย เราต้องยิงก่อนเร็ว
แต่ว่าตาแดงที่นะ ข้าว เฮ้ยมันวิ่งไปตีตัวใหญ่เลย แล้ว ไม่ตายแล้ว มาถึงไล่ดูเลยใช่ไหม
ใช่ พวกเรา battle อยู่นั่นเองนะ
คือแบงค์น่าจะปูเป็นตัวข้าม
This is Battle Zone ค่ะ My Farming Zero ค่ะ Stay on YouTube นะคะ Channel ทุกคนดูความน่ากลัวของเจ้าสปังกี้ดิ เฮ้ยเอาไงเพื่อนเพื่อนหลบก่อนไหม ถ้าหลบก็แค่เข้ามาที่ safe zone แบบนี้ แล้วก็ยิงออกไป คุณซันเซ็ตอยู่ด้านนี้ เอาเลยไหมตัวนี้
เฮ้ย ข้าแค่สมัครเอง แต่ข้าจะ เราหาอย่างไรจะขึ้นมา ก็นี่ไงเป็นข้า อ๋อ
วันนี้
ปลาตัวใหญ่นี้มันแย่งซื้อสบังกี้ผู้หญิงป่ะ
ใช่ สีม่วงตัวสีม่วงนี้
ผมซื้อไม่รู้เพราะว่า เด็กมันไม่ได้
ทุกคนสปังกี้บุกเมืองแล้ว
สบังกี้มันคือ
สปังกี้บุกเมืองแล้วทำยังไงดี เข้ามาที่ safe zone
เซฟโซนไม่ต้องฆ่าหรอก
เอ๊ะแปลงร่างเป็นพวกเดียวกับเขาเผื่อเขาจะไม่รู้ ทุกคนเรามาตรงนี้เราสามารถซื้อมอดเพิ่มได้ เมื่อทุกคน คิวถึงจำนวน เย้ เราได้ตัวสีส้มมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเข้ามาเปลี่ยนให้ทุกคนดู ไป
ถ้าเราเห็นนะ ที่เราเห็นเซฟโซนแล้วแบบ
ได้กี่ตัวแล้วคะ
เอาไปเร็ว
เก็บให้ได้ 40 คิวก่อนนะคะ แล้วไปเอาตัว orange ตัวนี้
ค่ะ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 จึ๊บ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 
นี่มีตัวเจ้าหญิงด้วย
จึ๊บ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 
คุณซันเซ็ตอยู่ไหน
กำลังอยู่ด้านนอกเซฟโซน
เฮ้ยไปช่วยไปช่วย
ไม่ต้องช่วยหรอก เฮ้ยมีคนที่ใส่สปากี้ชุดมาอยู่แล้วอ่ะ
จริงด้วย นี่ไง เขาเป็นตัวสีส้มเนี่ยคุณแม่เนี่ย
แล้วคุณต้อง13เลยมีปืนดีจะฆ่าเราโอ้ย
ว้ายเจ้าตัว
เขาสามารถซื้อปืนใหม่ได้โดยที่ไม่เสีย Robux
ใช่ เฮ้ย
ตัวดีๆบักแน่
อะไรตัวไหน
ตัวบัก ตัวบักขามันไม่ขยับแต่มันเดินเป็นเรือนเองดูดิ
เขาให้อัปเกรดหรือเปล่า
แม่ดูดิ แม่ครับดู
อ๋อเดินได้เรามาอัปเกรดปืนได้เลยนะ
ช่วยรีวิวด้วย
เราเอาปืนนี้เลย
โอ้
ว้าเราได้ปืนสีแดงมาแล้วทุกคน
จีจีจี
เดี๋ยวเราไปดูกัน
จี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 
มีปืนนะจะได้มีกันละกันเย่
จีจีจีอย่า
ทุกคนจัดการ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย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 
เริ่ม
ถ้าตัวใหญ่มันยิ่งฆ่าได้เยอะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
ฆ่าได้กี่อันแล้วเนี่ย
เริ่มเลยเริ่มเลย เรามีปืนใหญ่มาก งั้นคุณซันเซ็ตเข้าไปช่วยกันเลย ชึบ นี่ตัวคุณแม่เป็นตัวสีส้มนะชึบชึบคุณซันเซ็ตระวัง
เอ
ชึบ
อ
อ้าวช่วยช่วย
มาช่วยทำไม พอช่วยมา รู้ไหม เราก็จะไม่ได้เงินนะเนี่ยเดี๋ยวพอช่วยอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไม่ได้ความตาย
อ๋อ โอเคโอเคงั้นปล่อยให้คุณซันเซ็ต battle ไปก่อนนะ เนี่ยถ้าเรา kill ได้เราก็จะได้ mod ใหม่ค่ะ เกมนี้ก็ประมาณนี้เลย
แค
เอาล่ะ ทุกคน อันนี้คือ Sprunki Survive with my Farmy Zero Egg นะคะ Subscribe and follow me นะคะ when you can นะ นี่เนี่ย คุณ Sunset Zero Egg อะเป็น Survivor หรือว่าเป็น
ว่า
The Killer กันนะ
เฮ้ยคุณแม่
เกมนี้พวกเรามีทั้ง Safe Zone แล้วก็มีทั้ง Battle Zone เลย
คุณแม่ครับ
ครับ
เราต้องดูทีวีตรงนี้นะ
ได้แต่ว่า ตรงนี้พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเราเข้า safe zone ก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมไปโรงเรียนกันด้วยนะ อย่าให้รู้ว่าใครไม่ไปโรงเรียน นี่เจ้า Orange เฮ้ย ไปอัปเกรดปืนให้ดู นี่เราได้ปืนนี้มา
ก็อยากโกงอ่ะ
นี่ค่ะ เราสามารถอัปเกรดปืนไปยิงให้ดูก่อนนะคะสำหรับปืนอันนี้
เออเขียนปืนเลย
นี่ไงปืนใหม่ค่ะ
เดี๋ยวแล้วมัน อัพเก็บปืนตรงไหน
อัปเกรดปืนทางนี้ตามมา
เดี๋ยว
ไหนล่ะคะคุณซันเซ็ตอะ
เอ้า
ทางนี้ค่ะ ทางนี้
ไม่รู้แหละ
gun shop ตรงนี้
เจอให้จบเหรอ
เนี่ยค่ะ เข้ามาแล้วเราก็เริ่มกดอัปเกรด ตอนนี้ได้ปืนนี้แล้ว
เหรอ
นี่ก็เป็นความสนุกนะคะ เราเล่นไปเรื่อยๆ แล้วเราก็อัปเกรดหรือว่า develop yourself ด้วย Same same me also นะคะ Every day can make นะคะ with yourself นะคะ
เดี๋ยวยิง ให้ตายเลย
I peace good thing นะ Thank you all นะคะ Thank you for watching ค่ะ
อืม
My Farmy 08 นะคะ Welcome ค่ะ Welcome ตัวบอสมาทุกคน
บอสไหน
ตัวใหญ่เนี่ย ตัวสีดำค่ะเขาคิวคิวใช่
แม็กเหรอ
เย่โอเค สนุกสนุกมากเลยนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมเข้ามาเล่นเกมนี้กันด้วยนะ ใครยังไม่ได้โหลด Roblox คะ มาโหลด Roblox แล้วทำ mission กับหนูจ๋าได้นะคะ สวัสดี สวัสดีทุกคนเลยค่ะ My Farmy 08 ยินดีต้อนรับ คนที่มีจิตใจดีเมตตาดีสงสารดีทุกประการ แต่ว่าอย่าลืมนะคะน้องๆ หนูๆ การเรียนเป็นสิ่งสำคัญนะ Play hard นะคะ Learn yourself นะคะAnd go to school ด้วยปื๊บปื๊บ
หยิบ
ไปค่ะ
หยิบหยิบหยิบ
ไปโรงเรียนกันนะ เด็กๆ กลับมาแล้วค่อยเล่นเกมนะคะ แล้วก็พักผ่อนได้อย่างถูกต้องนะ
ไป
ไปไป go to school ค่ะอาหารเช้านะคะ นี่คุณดีบีเลือกเป็นเครปช็อกโกแลตนะ เมื่อเช้าทานนมมากล่องนึงค่ะ ก็คล้ายๆว่ากินเป็นซีเรียลแล้วกันนะ เออ
อืม
อร่อยไหมครับ
ทำไมทั้งชมทั้งรวย
โอ้ ทั้งหวานทั้งฉ่ำทั้งอร่อยนะ เอ๊
เอ๊ะวันเด็กเขาจันทร์ที่10ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
10
เอ๊ะจะใกล้ถึงวันเด็กแล้วนะคะทุกคน และนี่ก็คือเด็กของไอนะ คุณพีรันทรเอ๊ะมีใครกินเครปหรือแพนเค้กตอนเช้าไหมคะ แปะมือแปะมือ พวกเราอยู่ใน My Farmy 08 นะคะ เอ๊เดี๋ยวรอส่งคุณดีบีตอนเช้ากัน <laughs> ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมของ Kitty Mas และ Sunset 08 ค่ะ
เอาเว้ย